สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตเช้านี้เปิดมาติดลบนะครับ ลบอยู่ 2.7 2.87 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,321.89 จุดนะครับ สีแดงล้วนๆนะครับ แล้วก็ MAI ก็ลบอยู่ 1.60 จุดนะครับ อยู่ที่ 340.02 จุดนะครับ ค่าทองคำย่อตัวลงมาเล็กน้อยก่อนที่จะขึ้นไปต่อนะครับ เรายังคงเชื่อมั่นว่าเขาจะไปที่ 2,500 ปอนด์ดอลลาร์ต่อไทรออนซ์นะครับ ราคาน้ำมันก็ ยังคง sideway อยู่ทางด้านข้างนะครับ ราคาอื่นก็ sideway ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะไปดูนะครับเก็งกำไรจาก Most Active Volume นะครับ ตัวแรกนั้นมีข่าวอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตัว Most Active Volume ตัวแรกก็คือ BBL นะครับ BBL ทำไมถึงลดลงไปนะครับ เช้านี้ลงไปตั้ง4บาท50 สตางค์ถือว่า ย่อลงไปอย่างรุนแรงนะครับ BBL ก็ สาเหตุเนื่องจากว่า BBL เป็นเจ้าเดียวที่ให้ รถไฟสีส้มนะครับกู้ 120,000 กว่าล้านนะครับ สีส้มสีเดียวแล้วก็ สีนี้ก็บอกว่า 20 บาทตลอดสายนะครับ ข่าวล่าสุดนะครับ ข่าวล่าสุดก็บอกว่า BBL ให้กู้ 120,000 กว่าล้านนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะจริงๆนะครับในตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็ เป็นตัวที่ลงทุนสูงนะครับ ลงทุนระดับ 120,000 ล้านนะครับ สาย สีส้ม รถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ แล้วก็ ดูแล้วก็จะมีการเก็บ 20 บาทตลอดสายด้วยนะครับถือว่า จะได้กำไรกลับมานั้นก็ถือว่าเป็นระยะยาวนะครับ ลงทุนอย่างมาก แต่ว่าเก็บกินระยะยาวนะครับสำหรับตัว BBL ก็เลยทำให้ราคา ร่วงลงมานะครับ4บาท30 สตางค์นะครับ50 สตางค์นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 133 บาทนะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับว่า 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบอยู่ 6% นะครับ แล้ว 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่บวกอยู่ 0.76% นะครับ แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป 1.85% นะครับ PE อยู่ที่ 6.42 เท่านะครับ 6.24 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 5.09% นะครับ มี EPS ที่ 5.51 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 5 บาทนะครับสำหรับ BBL นะครับ ดูแล้วก็โหราคาย่อลงไปอย่างแรงหลังจากที่เรารู้ว่าเขาให้ปล่อยกู้ไปตั้ง 120,000 ล้านนะครับ ต้องไปดูนะครับว่า ระดับนี้ก็คือว่า เขามีเงินมากมายขนาดนี้ให้กู้ขนาดนี้ แต่ว่า รู้สึกว่าเป็นโครงการเก็บกินระยะยาวนะครับ เพราะว่าสายสีส้มนะ 20 บาทตลอดสายนะครับ มาดูนะครับว่าจังหวะของเขาของกราฟของแท่งเทียนนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นสีแดงตกลงไปนะครับ มันก็เป็นไปตามจังหวะของกรอบ ของการเดินทางของราคานะครับ เมื่อสูงสุดนะครับ ราคานะครับกลับเข้ามาที่อ้างอิงถึงการเคลื่อนที่ของราคาคือ เมื่อสูงสุดลงมาต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด แล้วก็จะลงมาต่ำสุดนะครับ จังหวะนี้เป็นโมเมนตัมขาลงนะครับ เป็นโมเมนตัมขาลง ก็จะลงไปต่ำที่สุดที่ราคา ที่เหมาะสมนะครับ คือ จุดต่ำสุดเขาก็ชี้ลงไปที่ ราคา 128 บาทนะครับ 128 บาทนะครับ ราคาที่ต่ำสุดที่พอจะลงไปได้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 133 บาทใช่ไหมครับ 133 บาทตอนนี้นะครับ ก็จะลงไปที่ 128 บาทนะครับ คือจุดต่ำสุดนักลงทุนก็ ใจเย็นแล้วรอดูนะครับว่าเขาจะลงไปจริง ๆ หรือเปล่านะครับ แต่จริงๆก็คือเราดูจากเครื่องหมายหรือ indicator นะครับ ก็จะเห็นว่า indicator นั้นชี้ลงนะครับ MACD ชี้ลงนะครับ RSI ชี้ลง OBV ชี้ลง เพราะนั้น volume เป็น volume ขาย อย่างหนาเตอะเลยนะครับ เป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับ volume ขายส่วนใหญ่อยู่ที่ 15.8889 ว่าล้านหรือ million ด้วยนะครับ ถือว่า ลงอย่างรุนแรงนะครับสำหรับ BBL นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ถ้าท่านจะรอเก็งกำไรก็คือรอให้ราคาย่อสุดนะครับ ตัวนี้มีสัญญาณการบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band แล้วเขาบ่งบอกให้ราคาเลือกข้าง บังคับให้ราคาเลือกข้าง แต่ตอนนี้ก็คือเลือกข้างเป็นขาลง ราคาก็จะ sideway ลงมาต่ำสุดตรงกรอบ linear regression ด้านล่าง สีแดงก็คือ 128 บาทนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ ท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็รอช้อนที่ 128 บาททำไมถึงต้องรอช้อน เพราะว่า วงจรชีวิตของหุ้นนะครับ มันจะเป็น sine wave ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สีเขียวบนสุด และกรอบ linear regression สีแดงด้านล่างสุด นะครับ เมื่อแบ่งเป็น เวลากับ ราคานะครับ มันจะสลับโมเมนตัมกันนะครับ ก็จากขึ้นสุดลงสุดตัวนี้แหละครับ ก็พิจารณาจากตรงนี้ท่านนักลงทุนลองไปพิจารณาดูนะครับว่า จะวางกลยุทธ์ทำกำไรอย่างไร ช่วงจังหวะนี้ก็คือเป็นขาลงนะครับ แล้วมันก็โดดลงเป็นเปิด gap เป็นขาลงด้วยนะครับ แล้วก็parabolic SAR อยู่ด้านบนนะครับ นั่นหมายว่าเป็นขาลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นราคาก็ จะต้องอาจจะต้องไปรอที่ 128 บาทจริง ๆ นะครับ รอติดตามดูนะครับ รับประกันว่า มันจะเด้งที่ 128 บาทนะครับ ถัดมานะครับ KBank นะครับ KBank นี่ก็ ให้หลาย ๆ โครงการโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์นี้ เดี๋ยวนี้เขาเริ่มเข้มงวดนะครับ คือ ให้กู้ยากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น KBank ก็เลยมีความ มั่นคงนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเพราะว่า KBank นั้น ในขึ้นชื่อในเรื่องของการให้กู้ยากนะครับ ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสมีราคาที่จะทำกำไรต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ปกติเขาก็ให้กู้อยู่แล้ว แต่ว่า กว่าจะให้กู้ผ่านได้นั้น ก็ต้องมีผ่านข้อแม้มากมายนะครับ ถ้าเกิดได้เป็นลูกค้า KBank นี่ก็ถือว่า มีเปอร์เซ็นต์ในการคืน คือใช้หนี้ใช้สินแล้วก็ได้กำไรนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า KBank จะต้อง ทำกำไรต่อไปนะครับ ราคาก็เลยชะลอตัวอยู่ตรงกันอยู่กับที่นะครับ วันนี้อยู่ที่ 127 บาทจุด50 สตางค์นะครับ ไปดูนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมา KBank บวกไป 2.82%นะครับ บวกไป 3.23%แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 2%นะครับ แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ แล้วก็ PE อยู่ที่ 6.69 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 5.10%มี EPS ที่ 5.53 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 6 บาทนะครับ นั้น KBank ยังเหมือนดูเหมือนว่ามีโอกาสทำกำไรต่อไปนะครับ ตอนนี้ราคาของ KBank บวกไป 0.50 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟของแท่งเทียนของเขาก็คือ ตอนนี้คือพุ่งพ้นเส้น2และวันนะครับ พอพุ่งพ้นเส้น2และวันจังหวะถัดไปของเขาก็คือจะเป็นโมเมนตัมขาขึ้น sideway ขึ้นไปที่กรอบ linear regression สูงสุดสีเขียวก็คือ ร้อย จะไปที่ราคา100 130 136 บาทนะครับ ตอนนี้แนวรับอยู่ที่ 128 บาทนะครับ สำหรับ KBank นะครับ แล้วก็แท่งเทียนเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็หมายความว่าโอกาสที่จะราคาบวกขึ้นไปก็มีสูงนะครับในวันถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องอดทนกันหน่อยนะครับ มี volume เป็น volume เข้าสีเขียวนะครับ มี volume อยู่ที่ 9.77 million นะครับ แล้วก็ MACD sideway up ขึ้นไปนะครับยืนจุดเส้น zero นะครับ RSI ก็ sideway ขึ้นไปนะครับอยู่ที่ 52 นะครับ จังหวะ OV ก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น จากที่เราเห็นก็คือ Parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่างจุดไข่ปลา ก็ยืนยันว่า KBank ยังคงเป็นขาขึ้น และยืนเหนือเส้น2และวันได้ ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่เส้นกรอบด้านบนของ Linear Regression ไปต้านทานตรงนั้นนะครับ แล้วพอถึงตรงนี้เสร็จก็ค่อยขายทำกำไรราคาก็จะย่อลงมานะครับ ก็เป็นไปตามวัฏจักรของการขึ้นลงของราคาต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็จะขึ้นไปนะครับสูงสุดนั่นเอง ก็เป็นวัฏจักรของราคา นะครับ เราก็ยืนยันตามนี้นะครับท่านนักลงทุนก็ ลองวิจารณใช้วิจารณญาณแล้วก็วางแผนในการทำกำไรนะครับ มาที่ตัวที่ 3 ของวันนี้นะครับ หลังจากย่อไปเมื่อวานวันนี้ก็บวกขึ้นมา 1.00 บาทนะครับ สำหรับ GULF นะครับ ตอนนี้ระหว่าง GULF กับ InTouch ก็คือ จะต้องขาย InTouch มาซื้อ GULF นะครับเพราะอะไรครับ ก็ InTouch ราคา 70 กว่าบาทนะครับ ซึ่งราคามันมากกว่า GULF เยอะนะครับ แต่ว่าปกติเขาจะ รวมตัวกันหรือ commissioning กันนี้ เขาก็จะถัวเฉลี่ยกันนะครับ ว่าใคร ได้มากกว่า ใครปันผลมากกว่าน้อยกว่า ราคาใคร มีปริมาณการทำกำไรได้มากกว่ากันนะครับ อินทัชก็มี AIS อยู่ภายใต้ มีไทยคมอยู่ภายใต้ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ภายใต้ของ InTouch นะครับ แล้วก็ราคาก็สูงกว่า GULF นะครับ ถ้าพูดถึงว่า GULF นี่ก็คือเป็นน้องใหม่ ซึ่งเป็นหุ้นตัวใหม่ แต่ว่าราคาก็ค่อยๆสูงขึ้นมา แล้วก็เขาก็ร่วมมือกับ Binance นะครับทำ GULF Binance ซึ่งก็ทำให้เขาดูเหมือนจะอู้ฟู่ขึ้นมา ก็สามารถที่จะไป Take over กับ InTouch หรือรวมกันกับ InTouch ได้ แต่อย่างน้อยราคาของ GULF ก็คือเหมือนเศรษฐีใหม่นะครับ แต่ว่ามีความอู้ฟู่อาฟ้านะครับ ถ้าเราพูดกันตรงๆนะครับวิจารณ์กันตรงๆก็คือ ก็เหมือน GULF ก็ไปดึงไปฉุด InTouch เข้ามานะครับ ซึ่งราคาของเขาก็ดีอยู่ทุกอย่างอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัว InTouch เองจะเป็น AIS เองก็กำลังทำกำไรต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า GULF เข้ามานี่ก็ถือว่าจะฉุดราคาในการราคาของหุ้นนะครับ ก็จะถัวเฉลี่ย จากเดิมทีจะต้องถือ อินทัชที่ 70 กว่าบาทก็ราคาก็จะเฉลี่ยร่วงลงมา จาก GULF ตอนนี้อยู่ที่ 45 บาทก็จะบวกขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือถ้าเล่น 2 ตัวนี้ก็คือต้องขาย InTouch เพื่อมาซื้อ GULF แล้วมันจะกลายเป็นหุ้นที่ทำกำไรต่อไป ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ ก็นักลงทุนก็พยายามที่กำลังจะ ขาย InTouch ออกมานะครับ แล้วก็ค่อยมาซื้อตัว นะครับหลังราคาก็ร่วงลงมานะครับ แต่พอหลังจากเมื่อวานที่ราคาร่วงลงมา แล้วก็นักลงทุนก็คิดไปคิดมาดูดีๆ แล้ว 2 ตัวยังคงมีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไปก็ราคาก็ดีดกลับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 0.75 สตางค์ในวันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 45.50 บาทนะครับ ก็บวกขึ้นไปนะครับ เพราะว่า InTouch นั้น 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 10% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 13% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 7%นะครับ PE อยู่ที่ 36.22 เท่านะครับ มี yield ที่ 1.97% นะครับ แล้วก็มี EPS ที่ 0.30 แล้วก็มี DPS ที่ 0.88 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของ GULF นะครับ GULF นี่จังหวะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็กำลังจะดึงกรอบ linear regression ให้ดึงกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าตอนนี้ GULF ยังคง sideway และรักษาระดับราคาที่ 45 บาท ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ภายใน 1 อาทิตย์นี้ราคาก็คืออาทิตย์หน้า จะเห็นกรอบ linear regression นี้ sideway up ขึ้นมา จากเดิมเป็น sideway down นะครับให้เป็น sideway ออกด้านข้าง เดิมทีเขา sideway down ก็จะราคาก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นมา เพื่อปิดกรอบให้อยู่ในกรอบให้ราคาอยู่ในกรอบ linear regression เองนะครับ ตอนนี้สัญญาณต่างๆ ยังคงดูเหมือนว่าจะเป็นบวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MACD ชี้ขึ้นนะครับ RSI ชี้ขึ้นบน Overbought นะครับ แล้วก็ OBV ก็ Sideway up ขึ้นมานะครับ แล้วก็มี Parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่างนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจน แล้วก็แท่งเทียนเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็ราคาก็จะเปิดบวกขึ้นไปได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะของ GULF ยังคงจะต้องฉุดกรอบ linear regression ใน sideway up ขึ้นไปแถมราคายืนเหนือเส้น200วันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ยืนยันราคาของ GULF นะครับ แต่ว่า volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ เนื่องจากว่าถึงจุดที่จะขายทำกำไรสูงสุดนะครับ ถ้าเราดู loop ของราคานะครับ ก็จะจากสูงสุดลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด และสูงสุดก็จะลงมาต่ำสุด เด้งที่เส้น200วัน sideway กลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ ถ้ามีเส้น200วันอยู่ตรงนี้นะครับ ราคาจะมาเด้งนะครับ เพราะนั้นถ้าลงทุนก็รอเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ ถือว่าเก็งกำไรได้นะครับ ก็คืออย่างน้อยขาย InTouch มาซื้อ GULF แล้วเมื่อมันบวกกันเสร็จราคามันก็จะชะลอตัวหรือย่อตัวเท่าเท่าเดิมนะครับ ก็ยังไงซาตันก็ได้กำไรในการปันผลอยู่แล้วนะครับ ถ้า InTouch ก็จะมาเป็นกำไรใน GULF ด้วยก็กลายเป็นทำกำไรได้อีกหลาย ๆ เด้งด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมานะครับ Advance นะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับ Advance ยังคงทำกำไรได้ต่อไป แล้วก็ราคาเข้ามาอยู่ใน Most Active Volume ระดับ 4 นะครับ ราคาก็ volume ก็อยู่ที่ 3 ล้านนะครับ แล้วก็ราคาช่วงนี้ไม่บวกไม่ลบนะครับยืนพื้น แล้วก็ตัวนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ 250 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 228 บาทนะครับ เห็นได้จากนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 15%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 9% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 3%มี PE 22.03 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 3.78%แล้วก็มี EPS ที่ 2.84%แล้วก็ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นสตางค์นะครับ DPS นะครับ เคยปันผลที่ 4.61 สตางค์ต่อหุ้นนะครับสำหรับตัว Advance นะครับ ยังคง sideway ขึ้นไปต่อนะครับ ราคาก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่า ราคาจะ sideway นะก็ยืนอยู่เหนือราคา 220 กว่าบาทนะครับ 228 26 บาทนี่นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อดึงกรอบ linear regression ให้ยิ่งชันขึ้นไปนะครับ เดิมทีกรอบเขาราคาก็สูงสุดที่ 228 บาท แต่ถัดไปราคาจะเพิ่มขึ้นไปเป็น 230 250 บาทนะครับ ยังคงทำกำไรต่อไป ยืนยันด้วย parabolic SAR ล่องล่วงทางล่าง แล้วก็ แม้ว่า volume วันนี้จะเป็น volume ขายส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าราคาขึ้นไปสูงเกินกรอบ linear regression นะครับ แล้วก็ MACD ยังคง sideway ไปทางด้านข้าง ถือว่าจังหวะยังคงทำกำไรต่อไป แล้วก็ RSI ชี้ขึ้นอยู่เหนือ overbought นะครับ ราคายืนอยู่ในโซน overbought ก็มีโอกาสที่ย่อๆลงมา แต่ว่า ยังคงจะต้องดื้อต่อไป เพราะว่าโอกาสของ OBV ก็ sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นยังคงเก็งกำไรได้ แต่ว่าต้องอดทนถือหน่อยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะราคายังคงจะ sideway ไปที่ราคา 200 กว่าบาทอยู่แล้วนะครับ เพื่อทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆต่อไปนะครับ ก็ เล่าถึงสถานะของ Advance เป็นเช่นนี้นะครับ แล้วก็ ลูกพี่ใหญ่ก็คือ InTouch ก็จะบวกกับกราฟยิ่งจะทำกำไรขึ้นไป เพราะนั้น ในหลายสิ่งหลายอย่างก็บวกขึ้นไปทำกำไรต่อไป นะครับ ถัดมานะครับตัวที่ 5 SCBX หรือยานแม่นะครับ วันนี้ราคา ไม่บวกไม่ลบนะครับ ยานแม่ เสมอตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ เคย มีแผนที่จะทำที่จะให้กู้ ให้ EA กู้ระดับแสนล้านเหมือนกันนะครับ120,000 ล้านกว่ากันนะครับ สำหรับ SCB ก็ยังคงติดปัญหาตรงนี้นะครับ แต่เขาก็ยังคงเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะมีกำไรจากโครงการอื่นๆนะครับ สำหรับ SCB เพราะนั้นก็ ยังคงเดินหน้าทำกำไรต่อไป แต่ว่าที่มาย่อตัวลงมานะครับ ก็เพราะว่า ถูกด้อยค่าจากการที่ ไปให้ EA ซึ่ง มีหุ้นกู้นะครับ ก็พยายามที่จะออกหุ้นกู้มาเพื่อเอาเงินมาให้กำไรกับ SCB นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ท่านก็ลองรับฟังข่าวดูดีๆนะครับสำหรับ SCB เนื่องจากว่า จะขาดทุนหรือไม่ขาดทุนก็อยู่ที่ EA สามารถคืนหนี้ให้ได้หรือเปล่านะครับ จะสามารถจบหนี้ได้หรือเปล่าแค่นั้นเองจากหุ้นกู้นั่นเองนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้คืนเพราะว่าท่านที่ถือ SCB อยู่ก็จะได้ มีหน้าตากันต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาอยู่ที่0ลบ0.50 อยู่ที่103 บาทนะ101 บาทนะครับ ตัว SCB เราก็บอกว่า SCB มีโอกาสที่จะลงไปที่100ที่ 90 กว่าบาทนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า 3 เดือนที่ผ่านมาลบไป 3%นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 4%แล้วก็1อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป 5%นะครับ จังหวะยังคงลบต่อเนื่องนะครับ PE อยู่ที่ 7.80 เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ 10.19%มี EPS ที่ 3.35 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลตั้ง 7 บาทจุด84 สตางค์นั่นเองนะครับสำหรับยานแม่นะครับ ไปดูจังหวะกราฟอย่างนั้นก็อย่างที่เราเรียนในท่านทราบว่า ราคาต้องรอย่อนะครับ เพราะอะไรครับ มันเป็นวัฏจักรของราคา ถ้าเราดูจากแนวโน้มก็คือเมื่อต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด เพราะฉะนั้นตัวนี้ราคาที่ควรจะรอรับได้ที่ราคา กรอบ linear regression ด้านล่างคือ 94 บาทนะครับ หรือ 97 บาท ตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ 101 บาทใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาต้องลงมาที่ 90 กว่าบาทแน่นอนนะครับ เห็นได้จากเลยครับ volume เป็น volume ขายที่ส่วนใหญ่สีแดง volume เพียง 6.75 million นะครับ MACD ชี้ลงนะครับ เป็นขาลงนะครับ MACD เสียทรงนะครับ เพราะนั้นราคายังคงจะต้องลงต่อนะครับ เมื่อตอนนี้อยู่ที่ 101 ก็จะต้องราคาต้องลงมาที่ 90 กว่าบาทนะครับ เห็นได้จาก RSI ชี้ลงนะครับ ลงไปต่ำทีเดียวนะครับ แล้วก็ OBV นะครับชี้ลงเช่นเดียวกัน indicator ทุกอย่างชี้ลงไปหมดนะครับ แล้วก็มี parabolic ลองมี parabolic กดทับอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นราคาของ SCB จะต้องลงไปที่ 90 90 กว่าบาทนะครับ 97 บาท ในรอรับในเบื้องต้นนะครับถ้าท่านไม่เชื่อท่านก็รอลุ้นกันต่อไป แต่ว่านะครับสัญญาณมีโอกาสสัญญาณดีดกลับก็คือ มีแท่งเทียนสีแดง แล้วก็มีแท่งเทียนที่เป็นไส้เทียนอยู่ด้านล่างใน 2 วันที่ผ่านมา แสดงว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นแท่งเทียนสีเขียวพุ่งขึ้นไป ถ้าเป็น 3 แท่งเทียนนี้เกิดขึ้นราคาจะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ โอกาสที่จะพุ่งชนเส้น2รายวัน ที่ราคา 105 บาทก็มีโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นรอลุ้นกันนะครับ ถ้าวันพรุ่งนี้เป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับ ก็แสดงว่ามันมีสัญญาณการ rebound ราคา turnaround กลับขึ้นไปนะครับแต่ถ้าวันนี้นะครับปิดเป็นไส้เทียนสีแดงที่มีทั้งเส้นไส้เทียนอยู่ด้านบนกับเส้นไส้เทียนอยู่ด้านล่าง ก็มีโอกาสที่จะย่อตัวต่อมาที่ราคา 70 70 97 บาทนั่นเองนะครับ ก็รอลุ้น 2 จังหวะนะครับ แต่ว่าถ้าดูในระยะยาวตัว SCB ยังคงทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้นะครับ เพราะนั้นเราก็แค่รอช้อนในราคาที่ต่ำที่สุดที่เหมาะสมนะครับก็ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาดูด้วยนะครับ ก็คือถ้ามันลงต่ำเราก็รอช้อนในราคาที่ต่ำสุดลงไปที่เหมาะสมนะครับ ก็เก็งกำไรได้นะครับ ตัวนี้ SCB รอเก็งกำไร เพราะว่าเขามีโปรเจกต์อะไรดีๆสำหรับ SCB ที่กำลังจะทำให้ได้เงินทำให้ได้ผลกำไรขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ เพราะนั้นก็ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาดูด้วย ตัวนี้ลงแต่ลงไม่จริงนะครับ ก็คือแต่โอกาสก็คือลงไปลงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่รอช้อนในจังหวะที่ถูกต้องแค่นั้นเองสำหรับ SCB นะครับ ก็เป็นช่วงจังหวะที่โดน EA นั้นฉุดกระชากลากลงไปนะครับ ก็ต้องให้เขาลงต่อไปจนกว่าเขาจะใช้หนี้ใช้สินได้ แสดงการ ผ่อนหรือว่าชำระ หุ้นกู้ได้ทุกตัวของ EA นั่นเองนะครับ ตอนนี้ EA ก็ เมื่อวานก็มี volume เยอะที่สุดนะครับสำหรับ EA เมื่อวานตั้ง 700-800 700-800 million นะครับสำหรับ volume นะครับแต่ว่าวันนี้ก็มี volume เพียง100 1,000 100 1,500 นะครับสำหรับ ราคาของ EA ใน volume วันนี้นะครับก็ฝากให้คุณพิจารณาดูด้วยราคายังคง sideway down ลงต่อนะครับสำหรับ EA นะครับก็ยังคงมีปัญหากันต่อไปนะครับแต่นักลงทุนก็เก็งกำไรในหุ้น ด้านบนนะครับก็คือ 5 ตัวของ Most Active Volume เอาไว้ก่อนนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะฟังและเข้าใจแล้วก็นำไปเลือกใช้การวางกลยุทธ์ในแต่ละตัวนะครับ เราบอกไปในเราอ้างอิงจากหลักการของลูปของราคานะครับ ราคามันจะเป็นวัฏจักร วัฏจักรของมันจะขึ้นจะสุดจะลงจะสุดจะต่ำจะสุดสุดท้ายมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับตอนนี้เราต้องจับทิศทางว่าตอนนี้ราคาของแต่ละตัวนะมันเป็นขาขึ้นหรือเป็นขาลงหรือเป็นโมเมนตัมอย่างไรนะครับดังนั้นท่านก็นำไปวางแผนในการทำกำไรได้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะทำกำไรได้ทุกท่านนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณของตนเองในการ ใช้เครื่องมือซื้อขายหุ้นทำกำไรให้กับตัวท่านเอง เพื่อความมั่นใจและก็ความ ภาคภูมิใจของตัวท่านเองนะครับก็ต้องตัดสินใจที่ตัวท่านเองนะครับก็ฝากท่านเอาไว้นะครับ ฝากแชร์กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ โดยค่าสมาชิกก็อยู่ที่30กว่าบาท ต่อเดือนก็ตกเป็น วันละ1บาทนะครับในการที่สมัครสมาชิกถ้าสมัครสมาชิกเสร็จท่านจะได้อะไรก็รอรับชมคลิป ของท่านสมาชิกเพื่อเป็นประโยชน์ในการที่จะ ดูว่าจะทำกำไรอย่างไรในต่อไปในแต่ละจังหวะของในแต่ละข่าวที่เราบอกมานะครับในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ เราก็จะบอกว่าตัว EA นั้น มีการติดอะไรตรงไหนบ้างมีการยืมกู้ยืมยังไงบ้างมีหุ้นมีอะไรคือเราก็จะค่อยๆหาข้อมูลมาให้กับท่านนักลงทุนได้รับทราบเป็นส่วนตัวของท่านนักลงทุนก็คือเฉพาะสมาชิกของช่องนี้เท่านั้นนะครับเราจะไม่เปิดเผยทั่วไปนะครับเราก็จะเข้าไปซุบซิบใน ข่าว ในช่องที่เป็นของเฉพาะสมาชิกที่สมัครสมาชิกเข้ามาเท่านั้นก็จะได้รับทราบแนวโน้มแล้วก็ วิธีการที่เราจะเก็งกำไรต่อไปในอนาคตว่าถ้า EA เป็นอย่างนี้มีโอกาสที่จะทำกำไรได้หรือเปล่าเราควรจะเข้ารับแล้วเข้าช้อนที่กี่บาทก็รอรับชมในท่านที่เป็นสมาชิกเท่านั้นนะครับในช anel นี้ฝากขอบพระคุณไว้ด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Give it to me like.